พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์ 118 ปีนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ องค์นี้เป็นบล็อกจัมโบ้นะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ เนื้อขององค์พระนะครับ แน่นเรียบตึงนะครับ เม็ดมวลสารกระจายทั่วองค์พระ พระพุทธนะครับ สวยงามมากนะครับ สมบูรณ์จริงๆนะครับ นะทั้งเกศนะพระพักตร์ลำพระองค์นะครับ เส้นพระทิพย์ชัดเจนนะครับ เม็ดไข่ปลาให้เห็นนะครับ นะฐานทั้ง 3 ชั้นชัดเจนนะครับ ด้านหลังมีคราบสีผึ้งนะครับ มีตรายางนะ ปรากฏให้เห็นนะครับ แต่ว่ามีรอยกระเทาะเนี่ยน่าจะประกอบ น่าจะกระเทาะจากบล็อกพิมพ์นะครับ เม็ดมวลสารกระจายนะครับ แป้งยังอยู่เลยนะครับ สวยงามจริงๆนะองค์นี้นะครับ ท่านใดที่อยากได้พระสวยๆไปใช้นะครับ นะใส่ตลับนะแขวนสวยงามจริงนะครับ พระดีพิธีใหญ่นะน่าสะสมน่าบูชายิ่งนะครับ